นักรบควบม้าแห่งไอริช ดูลาฮาน ดูลาฮานหรืออีกชื่อคือแกนคีนเป็นปีศาจตนหนึ่งจากนิทานพื้นบ้านของชาวไอริช มีลักษณะเป็นคนไร้หัว ขี่ม้าดำตัวใหญ่ถืออาวุธเป็นแส้ที่ทำจากกระดูกสันหลังของมนุษย์ ด้านหัวของมันนั้นส่วนใหญ่จะถูกเหน็บเอาไว้ที่แขนไม่ก็ผูกติดกับอานม้า โดยส่วนใหญ่คนขี่มักจะเป็นผู้ชายแต่ในบางตำนานดูลาฮานก็สามารถเป็นผู้หญิงได้เช่นกันดูลาฮานถูกมองว่าเป็นลางสังหรณ์แห่งความตายคล้ายๆกับยมทูตมันจะควบม้าจากเมืองหนึ่งไปยังอีกเมืองหนึ่งและได้ทำเครื่องหมายไว้บนตัวของคนที่กำลังจะใกล้ถึงความตาย ไม่ว่าจะเป็นการชี้นิ้วไปที่คนเหล่านั้นหรือเป็นการเอ่ยชื่อของคนคนนั้นออกมาแบบตรงๆพร้อมๆกับเสียงหัวเราะอันน่าขนลุก เรื่องราวในนิทานได้เล่าว่ามีการพบเห็นการปรากฏตัวของดูลาฮานหลายต่อหลายครั้งในช่วงเวลาหลังพระอาทิตย์ตกดินของงานเทศกาลซาวอินหรือวันเฉลิมฉลองในฤดูเก็บเกี่ยวของชาวไอริชแต่นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่าดูลาฮานจะไม่สามารถปรากฏตัวในช่วงเวลาอื่นได้การมีตัวตนอยู่ของดูลาฮานจึงเป็นที่หวาดกลัวของผู้คนอยู่ตลอดทั้งปี ไม่มีประตูกรใดสามารถหยุดการควบม้าของมันได้ และไม่มีเครื่องสันติบูชาใด สามารถทำให้มันพึงพอใจได้เช่นกัน และสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำได้คือรีบกลับบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ปิดหน้าต่างและผ้าม่านให้มิดชิดเพื่อไม่ให้ดูลาฮานเห็นพวกเขาแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ดูลาฮานเกรงกลัวซึ่งตำนานได้เล่าไว้ว่า มันกลัวทองคำ แม้แต่เหรียญทองเพียงเหรียญเดียวที่โบกไปมาก็สามารถขับไล่มันออกไปได้ชั่วคราว มีทฤษฎีหนึ่งเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของตำนาน ดูลาฮานนั้นมีความเชื่อมโยงกับคลอมดับเป็นเทพเจ้าแห่งเซลติกเดิมทีเทพองค์นี้ ได้รับการบูชาในฐานะเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งได้รับการโปรดปรานเป็นพิเศษจากกษัตริย์แห่งเซลติกโบราณ ในแต่ละปีพระองค์จะสังเวยชีวิตผู้คนเพื่อเอาใจคลอมดับด้วยการตัดหัวของมนุษย์แลกกับความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมือง จนกระทั่งศตวรรษที่หกชาวคริสเตียนได้เข้ามาที่ไอร์แลนด์และได้ยกเลิกการบูชายัญทั้งหมดเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดมนุษยธรรม นับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีการสังเวยผู้คนให้กับคลอมดับอีกเลยนั่นทำให้คลอมดับรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากมันจึงได้เนรมิตกายมาอยู่ในร่างของมนุษย์ไร้หัว เพื่อเตือนให้ผู้คนตระหนักถึงความตาย ที่กำลังจะใกล้เข้ามา จากนั้นมันก็หิ้วหัวของตนควบอาชาสีดำ ทะยานไปสู่ดินแดนของเหล่ามนุษย์พร้อมกับเรียกขานชื่อของตนขึ้นมาใหม่ว่าดูลาฮาน ซึ่งจะมอบความตายให้กับทุกคนที่มันไปเยือน ตำนานของดูลาฮานเนี่ยก็เป็นเหมือนนิทานพื้นบ้านที่แพร่หลายมากในทางตะวันตกตลอดหลายปีที่ผ่านมาเลย แล้วก็ยังถูกนำไปทำเป็นผลงานวรรณกรรมในด้านนิยาย ส่วนที่มีชื่อเสียงมากๆก็คงจะเป็น The Headless Horseman ของ Main Reed แล้วก็ The Legend of Sleepy Hollow ของ Washington Irving แล้วก็ยังมีนิทานเยอรมันอีกหลายเรื่องเลยของพี่น้องกริม สำหรับเรื่องราวของดูลาฮานก็มีเพียงเท่านี้ ยังไงก็ไว้เจอกัน ไปละ